ดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยสำหรับเรื่องของการที่รับคนดูแลผู้สูงอายุมาที่บ้าน
ครับ
กลับกลายเป็นว่าคนที่รับมาดูแลผู้สูงอายุกลายเป็นโจรค่ะพี่เต้คุณผู้ชม
อืม อ้าวได้ยังไงอะ
โอ้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ยอมเลยนะคะไม่ยอมรับจนกระทั่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นภาพในจังหวะที่เธอนั้นขโมยทั้งเงินสดและทองด้วยค่ะคุณผู้ชม
เออ
นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในขณะที่นางสุดใจถีระวงศ์อายุเจ็ดสิบเก้าปีลุกเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะจังหวะนั้นเองคุณผู้ชมจะเห็นผู้หญิงคนนี้ค่ะอยู่ตรงริมซ้ายตรงนี้นะคะนี่คือเหมือนแพรประคองดีอายุสามสิบสองปีเดินเข้ามาค่ะมาเปิดกระเป๋าของนางสุดใจที่วางอยู่บนเก้าอี้โยกแล้วฉกเงินไป
อืม
สี่พัน บาทหยิบไปรวดเร็วมากค่ะ
โอ้โฮ โอ้ นี่คนนี้เหรอที่เขามาดูแลเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โหและเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านสโหนอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะผู้เสียหายเล่าบอกว่าคนที่ก่อเหตุคนนี้มาจากศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอยู่ที่ย่านถนนสุริยการค่ะทำหน้าที่ดูแลป้าที่ป่วยก่อนเกิดเหตุทางผู้เสียหายก็บอกว่าเดินทางมาเยี่ยมป้าแล้วก็ลุกไปเข้าห้องน้ำโดยไม่รู้ว่าเงินสดนั้นถูกขโมยไปกว่าจะรู้ตัวอีกทีคือช่วงค่ำวันเดียวกันค่ะเลยเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วก็แจ้งเจ้าของบ้านให้ช่วยคุยกับผู้ก่อเหตุหน่อยแต่ไม่ทันการค่ะผู้ก่อเหตุนั้นรู้ตัวค่ะเลยชิงขอลากลับบ้านไปก่อนแล้วจากนั้นก็หายตัวไปค่ะ หลังจากเกิดเหตุเพิ่งมารู้อีกว่าญาติอีกคนที่มาเยี่ยมป้าก็ถูกขโมยสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทไปด้วยจึงนำหลักฐานที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดนะคะนำไปแจ้งความเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุทำแบบนี้มาแล้วหลายพื้นที่แต่ผู้เสียหายเอาผิดไม่ได้เพราะว่าขาดหลักฐานมัดตัวค่ะแต่คราวนี้มีหลักฐานมัดตัวนะคะก็ต้องรอดูว่าตำรวจนั้นจะสามารถติดตามจับกุมตัวมาได้หรือไม่ค่ะ
อืม ครับ อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด